เราหิวข้าวว่างั้นเราสิไปกินเฮือนพุ่นจ้ะ <laughs> นั่นเฮ็ดแท้เลยว่ะ โอ้หน้ามาดำแท้
บ่ได้ดีบัดบ้าบ้าบ้า
พี่น้องมากินข้าว เช็ดกล้องก่อนนะครับพี่น้อง
ผู้ใดน่ะผู้ใดบ้าน ผู้ใดผู้ใหญ่บ้าน บ้านกูก็พูด
สวัสดีสองคนครับ ทักทายกันพี่น้อง กินข้าว สวัสดีครับ เด็กดากไปเลยวะ แล้วพ่อสิอาบน้ำกันไหม ไอ้มาย้ำไหนสวัสดี14คน ตอนนี้เรา ประมาณเที่ยงครับผม เรากำลังจะไปแต่งหน้าครับ เตรียมจัดงานมงคลสมรสครับผม เราจะมาไลฟ์สดให้ FC ได้ชมได้ฟังครับ แดดก็ฮ้อนๆพี่น้อง เอิ้นเด็กดากซึ่งมันมาไลฟ์สดเด้ สวัสดีครับ อันใดเนี่ย รถผู้ใดมาอีกคัน
รถเด็กมาหับ
อืม
ยาย
เอามาหับยายแล้วมาแรงค่อยให้เพิ่นมา
เพิ่นบอกมามื้อแลง
อ๋อ
บัชกร
สวัสดี39คน
บัชกรเอาบัตรออนเลยเอาต้องบอกอ่ะเหรอ บัชกร ไทยกา อู้ 400 ป๊าด
สวัสดี 48 คน
เบิด 400
ว่ากับคุณดาวเนาะน้ำกิน แดดบ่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  ปลาไอ้พวกเนี่ยมันได้ไป เรื่องก็อยู่แต่
ฟิวหลอกกว่า มันหลอก
ล็อกไว้ บัดนี้
นมเด้อนมเด้อ
ไอ้เฮ็ดงานฟาร์มเนี่ยครับ
เอาเด้อ เฮ็ด
อย่าฟ้าวว่าซั่น เดี๋ยวเอาลาบก่อน โอ้ แล้วสิล่ม
โอ้ย เอาไว้เลี้ยงแขกก็บ่
สวัสดี 54 คนครับ ตอนนี้ไปส่งผู้เฒ่ากันครับผม
โอ้ย เนี่ย เว้ากันสองคนเนี่ย เว้า เริ่มต้นตั้งแต่เฮือนหลัง ว่าเริ่มต้นตั้งแต่เฮือนหลังไอ้พวกตั้งแต่นะ สุดสู่หลังสู่หลังเว้า เพื่อนกับเจ้าเนี่ยเว้า เออ แล้วเว้าค่อยแท้แดด เว้าพื้นเหมือนคนละใจ เอาไปกินปั๊บหมดเลย ยายดีนะวะ
ตัวเวียกินข้าวแล้วบ่
เอาแล้วเนี่ยละ เอากินแล้วกระเมียนเข้าไปได้อีกเลย มันคนต้องหาตู้เขา มันเต็มแล้วก็ว่างได้โต๊ะอันไหนอันนั้นมีแนวไปจองบ่
มีแนวจองดอก
ก่อนเรานั้นเฮ็ดสามหน่วย นี่แหละ แอมแอมแอมตึงได้ผู้หู
ออกบ้านมาบัดนี้
บ่เว้า
มื้อแลงค่อยมา อากาศมันร้อนเนาะ
อยู่เบิดมื้อไปเป็น
เราไปกั้นเมาย่านวินแดด
<laughs> มื้อแลงค่อยมากิน เต็มที่
ไปที่เขาบ้าน
เกลือแร่ เกลือแร่แบบใด เป็นซองน้ำบ่ เมี่ยนเกลือแร่ให้แม่ดูลูก เอาเกลือแร่ไปให้แม่ เอาซองใส่น้ำเด้อ เอาชงใส่น้ำเด้อใส่แก้ว
คุณมีแก้วบ่ลืมแก้วอยู่เนาะ แม่เอาแก้วไปน้องแม่บอก
บ่
แก้วอันนั้นแม่นะ
ก็แล้วแต่จะเอาไปก็เอาไป บ่เอาไปก็บ่ต้องเอาไป
โอ้ยถึงแก้วเขาจะเลทแม่นะแม่ได้เอาไปบ่
บ่
ต้องกระแลกใส่ขวดไปหรอ
เอาใส่ขวดน้ำหั่น
สั่งมาแล้วมันหนักดิ เห็นแล้วเราทำเลยฮะ สบายแล้วเนี่ย สบายแล้ว
อากาศร้อนครับผม เดี๋ยวมื้อแลงสิมาไลฟ์สดให้พี่น้องรับชมรับฟังครับ อีกจักหน่อยครับผมอากาศร้อนหลาย เดี๋ยวขอลงไลฟ์ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ